รุ่งอรุโณทัยแผ่นฟ้าทอแสงรำไรขึ้น ให้ความหวังกับชีวิตผู้คนอีกวาระหนึ่ง ทำให้สรรพสิ่งดำเนินไปตามครรลองของมัน หมู่บ้านหนองปลาไหล แห่งตำบลหนองปลือ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี มันก็ดุจเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลความสะดวกด้านสาธารณูปโภคของรัฐ แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมสังคมกันด้วยสีหน้าระรื่น ชีวิตในสังคมนี้จะต้องมีอะไรกันนักหนาหนอ เพียงดิ้นรนอยู่เพื่อให้มีอยู่กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็ถือเป็นความสมบูรณ์ยิ่งแล้ว นายเย็นหนุ่มใหญ่วัย สามสิบสาม ปี เขาก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ซึ่งเกิดมาอยู่ร่วมสังคมด้วยความคิดที่มีอุดมคติ หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็สั่งกับเมียรักว่าจะออกไปอ่านหนังสือพิมพ์หมู่บ้าน เหมือนที่เคยกระทำเป็นกิจวัตรประจำวัน จัดการทำอาหารให้ลูกๆกิน แล้วรีบให้ลูกๆไปโรงเรียนนะน้อง นายเย็นสั่งกำชับตามนิสัยของเขาอีก ก่อนจะก้าวลงจากบ้านว่า เรียนหนังสือให้เก่ง สอบได้ที่ดีๆ เมื่อโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน อย่าให้ลูกเราขี้เกียจ มันจะเป็นชาวนาเหมือนพ่อแม่ เขาสั่งเมีย รับปากรับคำแล้ว ก็ก้าวออกจากบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองปลาไหล ตำบลหนองปลือ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเข้าไปยังหมู่บ้าน วัยเพียง สามสิบสาม ปีของนายเย็น อยู่ตามชนบทกำลังแข็งแกร่งฉกรรจ์ เป็นที่น่าเกรงขาม เป็นผู้นำที่กำลังมีความหวังสำหรับครอบครัว เช้าเช้าหมู่บ้านหนองปลาไหล มักจะพลุกพล่านไปด้วยชาวนาชาวไร่ ที่ออกหาซื้ออาหารเป็นเสบียงสำหรับออกในงานไร่นา บ้างก็ทำธุรกิจติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยน มันเป็นกิจวัตรของผู้คนที่มีอาชีพไปคนละอย่าง นายเย็นแวะทักทายเพื่อนบ้านคนนั้นคนนี้ที ตามวิสัยของคนที่มีอัธยาศัยดี สายพอสมควรแล้ว เพลงเคารพธงชาติผ่านจบไปเมื่อสักครู่ เขาเดินมาตามเส้นทาง ใจคิดร้อยแปด ซึ่งไม่มีใครเดาถูก แล้วเขาก็แวะเข้าไปยังที่อ่านหนังสือพิมพ์ของหมู่บ้าน นายเย็นเป็นนักสู้ไฟแรงคนหนึ่ง ซึ่งมักจะชี้ให้เพื่อนเห็นว่าการอ่านหนังสือพิมพ์ทำให้ได้รับข่าวสารรอบด้าน มีโลกทัศน์กว้างไกล สามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงต่างๆของสังคม ที่สำคัญก็คือ ฉลาดรอบรู้ทันเหตุการณ์ ผู้คนที่เข้ามาอ่านหนังสือพิมพ์ เริ่มทยอยกันกลับทีละคนสองคน จนกระทั่งเหลือเพียงตัวเขาเป็นคนสุดท้าย ซึ่งกำลังเพลิดเพลินกับตัวหนังสือบนหน้ากระดาษ ที่สามารถทำให้เขาได้รับรู้ข่าวสาร แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยในชีวิต มันก็เริ่มปรากฏขึ้น ชายฉกรรจ์ในชุดชาวบ้านธรรมดา กำลังเดินแหวกตัวเอง ออกมาจากไร่อ้อยข้างทาง สายตาของมันสอดส่ายมองซ้ายและขวา เหมือนกับจะระแวดระวังความปลอดภัย มันค่อยๆย่องเข้ามา ใกล้เข้ามา และแล้วความเป็นเพชฌฆาตก็ปรากฏออกมาให้เห็น เมื่อมือขวาของมันล้วงเข้าไปในขอบเอวกางเกงพร้อมกับกระตุกออกมา แน่นอน มันย่อมไม่ใช่สากกระเบือเหมือนที่หลายคนกำลังคิดวัตถุอันดำมะเมื่อมนั้น มันคือปืนนั่นเอง ไอ้เย็นโว้ยถึงวันเองแล้วเอาโหสิให้ข้าด้วยชายฉกรรจ์นิรนามผู้นั้นร้องขึ้นเบาๆ คล้ายกับจะเป็นการเรียกสติให้เหยื่อเพชฌฆาตของมัน หันกลับมาเห็นภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ยอย่าอย่าทำเขาร้องลั่น เมื่อเห็นว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมันคือความตาย อโหสิเถอะวะ เลือดนักสู้แห่งหนองปลาไหล สำนึกสุดท้ายสั่งตัวเองให้สู้ทันทีแต่ช้าไปตามเคยสำหรับผู้ตั้งใจและผู้ที่เผลอตัว เปรี้ยงปืนกระบอกนั้นพ่นเสียงออกมาพร้อมกับร่างของนายเย็นผู้เคราะห์ร้าย เสียหลักล้มคลืนลงกับพื้น เหมือนกับสิ่งแวดล้อมจะเป็นใจให้มัน มือเพชฌฆาตรายนั้น พอมันลั่นมัจจุราชเข้าใส่เหยื่อแล้วก็วิ่งลัดเลาะเข้าไปในป่าอ้อย หายไปกับความเงียบทันที ผู้ช่วยเย็นถูกยิง เร็วเข้าช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแจ้งตำรวจเร็วคนร้ายมันถือปืนวิ่งเข้าป่าอ้อยนั่น เขาตายแล้ว ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายตามวิสัยของคนเราที่พยายามจะทำตัวเป็นพลเมืองดี แต่มันก็สายไปอีกนั่นแหละเรื่องถึงตู้ยามจุดตรวจสี่แยกหนองปลือและกว่าจะวิทยุแจ้งถึงสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีร้อยตำรวจเอกบางศรีศักดาร้อยเวรสอบสวน ได้รับแจ้งเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กว่าที่จะเดินทางมาสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุได้ต้องวิ่งหารถกันวุ่นวาย เพราะเนื่องจากรถร้อยเวรประจำสภอ.มันใช้การไม่ได้ นายตำรวจก็ไม่มีรถประจำตัว เรื่องจึงโอลวน เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นตำรวจจะถึงที่เกิดเหตุและจะสกัดคนร้ายได้อย่างฉับพลันได้ก็ต้องมีอุปกรณ์ยานพาหนะพร้อมเพรียงไว้คอยเสร็จ แต่ตำรวจบ่อพลอย อาจจะคัดขาดสนเพราะงบประมาณมีจำกัดมิหนำซ้ำ น้ำมันที่จ่ายสำหรับการทำงานก็ไม่พอ รายได้อื่นๆก็ไม่มี บ่อพลอยแต่ชื่อเท่านั้น ร้อยตำรวจเอกบางศรีศักดาร้อยเวรสอบสวนเมื่อได้รับแจ้งดังนั้นก็รีบรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น อันประกอบไปด้วย พันตำรวจโทอนุวัฒน์แก้วอุบลสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทเพนกลุดพันธ์สารวัตรปกครองป้องกัน พันตำรวจตรีจำรัดชาติสิงหเดชสารวัตรสืบสวนสอบสวนร่วมกันออกไปสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุ พร้อมกันนั้นก็วิทยุรายงานนายประกอบแพทยกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกล้วน ป่านรสทิพย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรกาญจนบุรี ซึ่งทางจังหวัดก็รายงานไปยังพลตำรวจตรีณรงค์เหรียญทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรสามนครปฐมกองบังคับการตำรวจภูธรสามก็รายงานต่อเข้ากองบัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งโดยมีพลตำรวจโทจิตบุญยชัยผู้บัญชาการคนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งซิงๆตามขั้นตอนระเบียบปฏิบัติของสายงาน เมื่อเกิดคดีอุกฉกรรจ์ ผลการชันสูตรพลิกศพ ในเย็นอายุสามสิบสามปีถูกคนร้ายยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองพกที่เกิดเหตุคือที่อ่านหนังสือพิมพ์หมู่บ้านหนองปลาไหลตำบลหนองปลือ อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี การสอบสวนเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุเพียงแต่ได้ความว่าวันเกิดเหตุคือเช้าวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในเย็นคนตาย ได้ออกมาจากบ้าน แล้วมานั่งอยู่ที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน มีพยานเห็นว่าขณะที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่คนเดียวนั้น ได้มีคนร้ายอายุประมาณสามสิบปี ลอบมายิงข้างหลังเพียงคนเดียวแล้วก็หลบหนีเข้าป่าอ้อย ซึ่งมีเพื่อนเอารถเครื่องมอเตอร์ไซค์มาคอยรับอยู่อีกด้านหนึ่ง รายงานตามการสอบสวนเบื้องต้นเสร็จพนักงานสอบสวนก็ได้มอบศพของนายเย็นให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของผู้อาลัยรัก ศพของนายเย็น นำมาตั้งสวดที่วัดหนองปลาไหลในหมู่บ้านนั้น เสียงร่ำสะอื้นให้จากหมู่มวลญาติมิตรยังไม่ทันจางหาย ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะจัดกำลังตำรวจมาคุ้มครองให้ นายเย็นเป็นคนดีเราจะต้องตามจับคนร้ายให้ได้วันนี้ผมก็กำลังยุ่งๆอยู่กับคำสั่งที่ออกมาให้ผมย้ายไปอยู่เสนาจังหวัดอยุธยา พันตำรวจโทอนุวัฒน์แก้วอุบลสารวัตรใหญ่มือปราบคนใจดี บอกกับญาติคนตายเพราะคำสั่งกรมตำรวจ สับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งพอดี คืนวันเดียวกันนั้นที่วัดหนองปลาไหลหลังจากพันตำรวจโทอนุวัฒน์แก้วอุบลสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทเพนกรุดพันธ์สารวัตรปราบปราม พันตำรวจตรีจำรัดชาติสิงหเดชสารวัตรสอบสวน และร้อยตำรวจเอกบางศรีศักดา ร้อยเวรได้นำกำลังกลับโรงพักโดยได้วางกำลังส่วนหนึ่งให้ความคุ้มครองพยานเฝ้างานศพอยู่ที่วัดหนองปลาไหล งานศพสวดอภิธรรมผ่านไปแต่ละนาทีอย่างเชื่องช้าโหยหวนอยู่บนศาลาการประเรียนวัดหนองปลาไหลท่ามกลางสายตาของชายฉกรรจ์หลายคู่ซึ่งจับตาเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของผู้คน จนกระทั่งการสวดอภิธรรมจบลงบรรดาแขกเหรื่อญาติมิตรที่มาในงานศพต่างก็ทยอยกันกลับบ้านของตัวเอง ในแกละและนางเตือนสองผัวเมียผู้มีฐานะอันจะกินผู้หนึ่งในย่านนั้น บอกลากับเจ้าภาพ ข้ากลับด้วยคนในสดพี่ชายของนางเตือนขอติดรถกลับบ้านด้วย ไปสิพี่ไม่แน่นหรอกคนทั้งสามคือในแกละนางเตือนและในสดแขกที่มาในงานศพเดินกลับมาที่รถเปียบกระบะที่จอดอยู่ข้างศาลาสวดอภิธรรมขับขี่ออกไปจากวัดอย่างไม่ได้เฉลียวใจเลยว่า พญายมกำลังติดตามทวงวิญญาณ สามทุ่มเศษพอดีรถเปียบกระบะของคนทั้งสามเคลื่อนออกพ้นประตูวัดไม่ถึงนาที รถเปียบกระบะที่ซุ่มอยู่ใต้ร่มไม้ในเงามืดมันก็เร่งเครื่องตามออกไป แสงไฟรถทั้งสองคันส่องประกายชายไล่แซงกันบนเส้นทาง แล้วเสียงระเบิดกำปนาตระรัวขึ้นถี่ยิบ เปรี้ยงมันเป็นเสียงจากอาวุธสงคราม เรียกให้ผู้คนที่อยู่บนศาลาเพ่นกันลงมาดูเสียงนั้น ดังอยู่ห่างจากบริเวณวัดไม่เกิน เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร เปรี้ยง มืดสนิทจนมองไม่เห็นเหตุการณ์อะไร แต่ทุกคนรู้ดีว่านั่นมันได้เกิดการตายขึ้นแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย และก็เป็นจริงดังว่าเมื่อสายตรวจจุดสกัดสี่แยกหนองปรือได้รับแจ้งเหตุเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน แต่ผิดคาดเพราะมันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือการถล่มล้างโคตรกันด้วยอาวุธสงคราม เมื่อตำรวจสภ.บ่อพลอยชุดเดิมมาทำการสอบสวนเบื้องต้นจึงได้ความว่าเหยื่อ เอ็ม สิบหก ที่ถูกถล่มคารถปิกอัพกลางถนนเพิ่งจะออกมาจากงานศพนั้น ศพแรกคือนายแกละอายุ สี่สิบเจ็ด ปีศพต่อมาคือนางเตือน อายุ สามสิบเจ็ด ปีภรรยาของนายแกละ ทั้งคู่เป็นราษฎรในตำบลหนองปลือส่วนคนเจ็บรอดตายหวุดหวิด นั่นคือนายสดอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นพี่ชายของนางเตือนซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เรื่องนี้ไม่ใช่คดีเล็กน้อยเพราะในวันเดียวกัน มีรายการสังหารกันในท้องที่ติดต่อกันถึงสามศพและการสังหารกันครั้งสุดท้าย มันใช้อาวุธสงคราม นับว่าคนร้ายหาถ่ายนโยบายของรัฐมนตรีมหาดไทยคนใหม่ พลตำรวจโทจิตบุญยชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งได้สั่งการให้พลตำรวจตรีณรงค์เหรียญทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรสามเจ้าของฉายาสิงห์ตะวันตก ให้เร่งการสอบสวนคดีให้กระจ่างโดยเร็วส่วนทางจังหวัดกาญจนบุรี นายประกอบแพทยกุลผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกล้วนปานรสทิพย์พ่วงกับการเร่งสอบสวนคลี่คลายเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงได้มอบให้พันตำรวจโทสันติสิริพันธ์ รองผู้กำกับการกาญจนบุรี เป็นผู้ควบคุมคดีร่วมกับพนักงานสอบสวน อันประกอบไปด้วย พันตำรวจโทจำรัดชาติสิงหเดชสารวัตรสอบสวน และทางกองบังคับการตำรวจภูธรสามนครปฐมพลตำรวจตรีณรงค์เหรียญทองได้มอบให้พันตำรวจโทพิทักษ์สุพัฒน์กำเนิดรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรสามเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนคดีนี้ ต่อมาได้รับการเปิดเผยจากทีมงานชุดสืบสวนสอบสวนคดีว่า มันไม่น่าจะเกิดเหตุร้ายแรง ครั้งแรกนายเย็นถูกยิงตายด้วยอาวุธปืนลูกซองในตอนเช้า คนร้ายมากับสองคนแต่ลงมือคนเดียวเพื่อนแกล้งจอดรถซ่อมรออยู่บนถนนสอบสวนดูแล้วคนร้ายไม่ได้ใช้รถเครื่อง แต่เป็นรถปิกอัพกระบะมิตซูบิชิ คันเดียวกับที่มีพยานเห็นอยู่ในวัดตอนกลางคืนนายเย็นเป็นคนมีบทบาทต่อสู้แยกตำบล ส่วนนายแกละกำลังเตือน เป็นคนสนับสนุนคือกลุ่มของคนตายกำลังทำเรื่องเสนอผู้ว่า ขอแยกตำบลหนองปลาไหล ออกจากตำบลหนองปลือถ้าแยกเสร็จฝ่ายคนตายก็มีโอกาสได้ขึ้นเป็นกำนันทำให้ฝ่ายที่อยากได้ตำแหน่งกำนันตำบลหนองปลาไหลหรือตำบลใหม่กำจัดไปนอกเส้นทางเสีย เรื่องมันก็มีเท่านี้ สามคนที่ถูกถล่มด้วยปืน เอ็ม สิบหก ในแกละถูกยิงก่อนพอรถเสียหลักนางเตือนก็คลานออกมาคนร้ายที่เฝ้าดูอยู่ก็ถล่มซ้ำไปอีกในสดพี่ชายของนางเตือนที่อาศัยรถไปคันเดียวกันแกล้งทำเป็นตายจึงได้รอดตายไปอย่างวุดวิด แต่ถึงอย่างไรกลุ่มคนร้ายมันอุกอาจมากมันมีกันสามคนเรารู้ตัวหมดแล้ว หนีไม่รอดอย่างแน่นอน ครับในตอนท้ายนี้ตำรวจสภ.บ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้ฝากกราบถึงท่านผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายว่าสภ.บ่อพลอยมีกำลังรวมหกสิบห้านายต่อพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรได้น้ำมันเดือนละเก้าร้อยลิตรโดยแบ่งกันสารวัตรแต่ละสายสามร้อยลิตรเมื่อคิดเฉลี่ยแล้วสายสอสำหรับร้อยเวรสอบสวน ได้น้ำมันวันละสิบลิตรไม่พอแม้แต่จะออกไปดูที่เกิดเหตุ ต้องควักกระเป๋าตัวเองทั้งสิ้น ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ